ครับ
เอาแม่หนึ่งสองสาม
มาเด้อครับร้านส้มตำคำคันเปิดให้บริการแล้วครับร้านของเฮาไม่เน้นบ่เน้นรสชาติ แต่เน้นผงชูรสกินแล้วรู้สึกชา
ชาอะไรคะ
ชาปนกิจค่ะ
เจอกันในกลุ่มปิดครับซื้อบัตรซื้อตั๋วครับพี่น้อง
เมื่อวานเป็นตาได้ได้บวชจูบได้เท
ลาล่อเล่นครับยาย
อย่าลืมนะครับใครยังไม่ซื้อบัตร รีบซื้อบัตรจองตั๋วนะครับรอบที่สาม
เออมือนี่สิได้ขายว่าสามโคกบ่เนาะ
ขายได้แน่นอนยาย
อันนี้ก็กินครับกิน
เฮาต้องขายให้เทน้ำเททาเพราะเฮาใช้น้ำปลาร้าสิริพร
ฮะ เอาไปป้องผี
บ่แมน
พ่ออย่างสันน่ะ
ก็ปลาร้าสีก่อนรสแซ่บผู้สนับสนุนหลัก
บรรยากาศครับ
มือนี่
ครูเบกเกียมกับเช่นเคยครับ
ร้านให้ยายเสร็จแล้วยายจะบ่ต้องเมื่อย
ใครจะได้รับบทอะไรครับ ฝากติดตามนะครับ ซื้อบัตรจองตั๋วเข้าในกลุ่มปิดนะครับ
มีกันอยู่แค่สอง
โอ้ยได้มาขอบอกก็จะบอกมาว่าเราจะเรียกจะคอยมาเที่ยวจำเนี่ยบึงลาเอ้ยจะพูดดูจะเดินอย่าเบิดอาย ใจก็ตั้งหลงมักเขาเชื่อเมียเขาหัวใจที่ได้ขอหลวงยอมจะจากที่ขันเต่ามักแน่ลาเอ้ยว่าจะมีหักแต่บอกแค่เจ้าจังถามว่าอาณากันดวงตั้งใจทางในมันสูงแม่ไปหมอนตอนนั้นใดตอนนั้นใดบ่มีเมียทั้งทีลาเอ้ยไม่จะไปลักเดียวทางกับเจ้าใดมาบอกให้เมียนอนที่ขอพวงตอนใจว่าพ่อจะเดียวขอเป็นเจ้าในหัวใจจังหวะยังกระตั้งขอไปนอนนั่งไปหัวน้อยจะพุทธคุณต่อไปถือว่าไม่กับการกระทำของตัวที่ทำของคนเจ็บขอเป็นเอ้ยสมใจนั่นแน่มักเมียเขาบ่ได้ว่าต้องแย่มันท่ากันขอให้ขอเจ้าเป็นผู้หวังเจ้ามีพวกไปของต้องแดกับเลยที่คอยหาเวลาเพื่อก่อนลาไปหากันแน่รักกันก่อนที่มันจะแก่รักกันก่อนที่มันจะแก่ตอนนี้แม่ก็ลอยอยู่ลอยอยู่ตอนนี้แม่ก็ลอยอยู่ ลอยอยู่
สวัสดีพี่น้องชมไลฟ์สด สามหมื่นเจ็ดพันท่านเด้อ
แม่นสิเด็ดเป็นตายเพราะน้ำที่บ้าโมคนงามยังว่ามียานเกิดมาบ่เคยเห็นแก้วกับบ้ากันไปดูมาเบิดแล้วน้ำแดงศพบ่มีลอยกายให้ไปยานยังไงขอแต่ให้มีหักเขาสองคันที่ลองทำอย่างนี้บอกว่าเขาใจเบาจะมาเผยไหนอย่าคนเนื้ออุ่นโลกยังมันภาษาคนคนแต่หัวใจคิดกระทับว่าถ้าว่าขอยาว่าปะพี่ที่อาสาลับขับนางมาเลี้ยงไอ้บ่จะมาปาเมียคนเขาที่เอามาตึกลาเอ้ยน้ำซึมกับใจเจ้าแน่นอนเป็นผู้สอนกับพี่คนไทยเมียไปได้นอนเราขอมาด้วยคนผู้สวยเมียของคนนี้ที่ขอมีจะแบบหลงมาแค่ขอเธอเจ้าว่าผมมีอะไรใจจีลายจีลายนั้นหลงมักแค่ขอบ่ขอเต้าขอบักผักบ่สิยอมบ่สิยอมบ่บ่สิยอม
รีบเข้ากลุ่มแล้ว